ตั้งจิตอธิษฐาน สมภารวัดป่ามะม่วงเดินธุดงค์กับหลวงพ่อในป่าเป็นเวลา2 เดือนเต็ม นับแต่ออกจากวัด เขาได้เข้าไปยังเมืองหงสาวดีที่ท่านเคยถูกจับมาเป็นตัวประกันเมื่อชาติที่แล้ว อยู่เมืองหงสาวดีปีหนึ่งเต็มๆ แม่ทัพอีกนายหนึ่งจึงมารับกลับ ท่านจึงต้องตอบแทนบุญคุณแม่ทัพคนนั้น ซึ่งในชาตินี้เกิดเป็นผู้หญิง หลวงพ่อดำได้พาท่านไปนมัสการพระเจดีย์ชเวดากอง ปูชนียสถานอันเลื่องลือของประเทศพม่า จากนั้นก็ได้พากันเดินทางต่อไปยังอ่าวเบงกอล ท่านได้ของดีมามาก ไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมต่างๆหรือวัตถุมงคล โดยเฉพาะพระพุทธรูปปางพุทธลีลาสมัยสุโขทัย อายุ700กว่าปี ที่หลวงพ่อองค์หนึ่งมอบให้ ด้วยเหตุผลที่ว่าฝันเห็นท่านตอนกลางคืน พอรุ่งเช้าได้พบท่าน รูปร่างหน้าตาเหมือนในฝัน เกิดถูกชะตาถึงกับยอมมอบสิ่งที่รัก และเก็บรักษามานาน ให้ท่านไว้เป็นที่ระลึก อีกสิ่งหนึ่งที่ท่านรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษ คือพระพุทธรูปขนาดใหญ่ สร้างด้วยหินหยกสีขาวก้อนมหึมาสลักสลาอย่างงดงามตามแบบศิลปะพม่า ในความงดงามนั้นท่านยังมองเห็นความเมตตาปราณีที่ฉายออกมาจากพระพักตร์ จึงตั้งจิตอธิษฐานในบัดดลนั้นว่า หากข้าพเจ้ามีบุญญาธิการ ขอให้ได้พระพุทธรูปแบบนี้ไว้บูชาในประเทศของข้าพเจ้า และจะขอถวายพระนามว่าพระพุทธโคดมอุดมโชค สิ้นคำอธิษฐาน ลมแรงพัดผ่านไปวูบหนึ่งแล้วสงบลง ท่านรู้ว่าคำอธิษฐานจะเป็นจริงเมื่อท่านอายุ72ก่อนแยกทางกัน หลวงพ่อในป่าได้บอกเคล็ดลับหลายอย่างให้กับศิษย์ พร้อมทั้งกำชับไม่ให้เล่าเรื่องหลวงปู่เทพอุดรให้ผู้ใดฟัง ด้วยเป็นอาถรรพ์และบุคคลผู้นั้นจะต้องตาย แต่ถ้าเขายอมตายก็เล่าได้ และไม่ถือว่าเป็นบาป เพราะท่านไม่มีเจตนาที่จะให้เขาตาย คนที่อยากรู้อยากเห็นถึงกับยอมตายนั้น ยังมีอยู่ในโลกอีกมาก บางครั้งก็อยากรู้ในเรื่องที่ไม่ควรรู้ เพราะไม่มีประโยชน์กับชีวิต แต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับไม่สนใจอยากรู้ จากอ่าวเบงกอล ภิกษุวัย 45 เดินทางเข้าประเทศไทย โดยใช้คาถาย่นระยะทาง และมาถึงบ้านโยมมารดาก่อนเวลาเพลเล็กน้อย ท่านเข้าไปกราบโยมมารดาแล้วถามหาโยมบิดา โยมพ่อเข้าไปบวชอยู่ที่วัดพรหมบุรีตั้งแต่เดือนที่แล้ว วันนี้นางจำแลงมานิมนต์ท่านมาฉันเพลที่นี่ ประเดี๋ยวก็คงจะมา แม่จวนบอกพระลูกชาย พูดยังไม่ทันขาดคำ พระภิกษุพองก็เดินเข้ามาในบ้าน ครั้นเห็นพระลูกชายก็ตรงเข้ามากราบ เพราะตามวินัยผู้บวชก่อนถือว่าอาวุโสกว่าผู้บวชทีหลัง หลวงพ่อคิดยังไงถึงเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสครับ ภิกษุอายุพรรษามากกว่าถาม หลวงพ่อ ผู้ซึ่งอายุพรรษาน้อยกว่าท่าน ก็ผมเห็นโยม เขาเจ็บออดออดแอดแอด คิดว่าถ้าผมบวชแล้วแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลมาให้ จะทำให้เขาดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งผมก็ถือศีลแปดมาตั้งแต่ท่านเกิด ซึ่งก็เหมือนกับบวชอยู่แล้ว จึงได้ตัดสินใจบวช ทั้งสองข้อนี้ก็ยังไม่ใช่เหตุผลสำคัญ ที่สำคัญคือข้อที่สามผมเห็นท่านออกธุดงค์เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย เพราะป่าดงพงไพรเต็มไปด้วยอันตรายนานาประการ ผมจึงบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ท่านด้วย เชื่อมั่นในความรักที่พ่อมีต่อลูก ว่าจะได้ช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้ท่านได้ เหตุผลประการสุดท้ายยังความซาบซึ้งให้แก่พระครูเป็นล้นพ้น ท่านก้มลงกราบพระอรหันต์ของท่าน3 ครั้งด้วยความเคารพบูชาอย่างสุดซึ้ง ภิกษุต่างวัยและต่างพรรษานั่งสนทนากันได้สักพัก นางจำแลงและเด็กชายชำนิก็ช่วยกันตั้งสำรับ ภิกษุวัย45ทักทายหลานชายว่า ไม่เจอกันหลายเดือน เอ็งเป็นหนุ่มแล้วนะ กี่ขวบแล้วล่ะ 4 ขวบครับหลวงน้า เด็กชายตอบ5 ขวบแล้วไอ้หนู4 ขวบนะเมื่อปีที่แล้ว นางจำแลงทักท้วง เด็กชายจึงพูดใหม่ว่า แม่บอกว่า5 ขวด 4 ขวดเมื่อปีที่แล้ว ขวบนะไม่ใช่ขวด พูดขวดบ่อยๆเดี๋ยวแม่เองก็เกิดเปรี้ยวปากขึ้นมาก็จะยุ่ง ท่านเย้าพี่สาวคนเล็ก แม่จวนจึงถือโอกาสรายงานความประพฤติของลูกสาวว่า มันกลับมาดื่มอีกแล้วล่ะท่าน โยมว่าเสียจนไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว คืนว่ามากๆข้าหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วแม่จะว่ายังไง คนติดเหล้าย้อน โยมแม่อย่าไปว่าเขาเลย เอาไว้ให้ธรรมชาติลงโทษเขาดีกว่า ภิกษุวัย45ว่าพี่สาว มันไม่น่าจะมาเกิดเป็นลูกข้า น่าจะไปเกิดเป็นลูกพี่เหรียญ จึงจะเหมาะกัน แม่ก็เมาลูกก็เมา เขาจะได้เรียกว่าแม่แก้วลูกแก้ว แม่จวน ยังอยากว่า งั้นข้าเป็นลูกแก้วของแม่ก็แล้วกันนางจำแลงสรุป ข้าไม่รับ นี่ลูกแก้วของข้าคือองค์นี้ แม่จวนชี้มาที่พระครู อย่าไปสนใจเขาเลยใจโยมเดี๋ยวเขาเกิดหนีไปจริงๆโยมแม่ก็จะลำบาก เป็นครั้งแรกที่นางจำแลงเห็นว่าพระน้องชายพูดดีมีสัมมาคารวะ ชำนี้ เอ็งจำไว้นะโตขึ้นห้ามกินเหล้า จะได้ไม่เมาอย่างแม่เอง ท่านบอกหลานชาย ครับหลวงน้าหนูไม่กินหรอกเหม็นจะตาย แม่กินเหล้าแล้วก็ทะเลาะกับพ่อหนูรำคาญ หลานชายรับคำ ไอ้หนูเอ็งชักจะพูดมากไปหน่อยแล้วไปเลยไปไปเล่นที่ไหนก็ไปไป นางจำแลงชักเคืองลูกชายคนเล็ก ไม่ไปหนูจะดูหลวงตากับหลวงน้ากินข้าว ดีแล้วไอ้หนูนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ใครทำอะไรเองเดี๋ยวหลวงตาจะเข่นกระบาลมัน ภิกษุพองพูดอย่างนึกหมั่นไส้ลูกสาวเต็มประดา นางจำแลงก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านบวช ท่านคิดว่าจะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ลูกสาวคนนี้เลิกเหล้าให้ได้ ฉันเพลเสร็จแล้วพระภิกษุพองกับท่านพระครูจึงแยกย้ายกันกลับวัด รูปแรกกลับวัดพรหมบุรี อีกรูปกลับวัดป่ามะม่วง เพราะมีหน้าที่ที่จะต้องทำกันอีกมาก เมื่อถึงวัด พระมหาบุญก็รายงานว่า ช่วงที่หลวงพ่อไม่อยู่ โยมอู่รถคว่ำคอหักตาย เมียกับแม่เขานำศพมาเผาที่วัดเราครับ อ้าวตายแล้วหรือเห็นไหม คนเสียสัจจะเตือนเท่าไรก็ไม่เชื่อ แถมยังขอร้องผมไม่ให้บอกเมียกับแม่เขา ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่ตายซะแล้วหรือ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะโยมอูนะ ภิกษุวัย45พูดปลงๆ อีกเรื่องหนึ่งคือโยมออง ได้มาขออาศัยอยู่ที่วัดนี้ ผู้หญิงหรือผู้ชาย มาจากไหน ผู้หญิงครับอายุร่วม60แกบอกว่ามาจากอำเภออิน จะมาเข้ากรรมฐาน แกคุยอวดว่า จะปฏิบัติให้ได้เห็นหนอเหมือนกับหลวงพ่อ ผมนึกขำ ขำอะไร ขำที่แกพูดเพ้อเจ้อนะครับ แกตาบอดจะมาปฏิบัติให้ได้เห็นหนอ ขนาดผมตาดีๆยังไม่ได้ มันก็ไม่แน่นะ อย่าเพิ่งไปดูถูกแก คนตาบอดมักมีอะไรอะไรพิเศษกว่าคนตาดี แกมาตั้งแต่เมื่อไร แล้วใครเป็นคนสอนกรรมฐานให้ มาถัดจากวันที่หลวงพ่อออกธุดงค์ครับ นี่ก็ขาดอีกวันเดียวจะครบ2 เดือน แม่ชีเขียวพามาขึ้นกรรมฐานกับผม แล้วก็ช่วยสอนให้ ผมไม่ถนัดสอนคนตาบอด แถมเป็นผู้หญิงเสียด้วย เกิดเดินมาชนผมเข้า ผมก็จะต้องอาบัติเปล่าๆ ท่านให้เหตุผล สมภารอยากจะเย้าลูกวัด หากก็ต้องเปลี่ยนใจ เพราะเกรงจะไปสะกิดแผลหัวใจ ที่กำลังจะตกสะเก็ดของพระมหาหนุ่มเข้า จึงถามว่า แล้วแกพักอยู่ที่ไหน แม่ชีเขียวให้พักอยู่ในโรงครัวครับ แกช่วยเฝ้าสมบัติของวัดได้เยี่ยมมาก ใครๆมาขโมยของในครัวแกรู้หมด เขาพากันล้อเลียนแกว่าตาทิพย์ เพราะว่าเจ้าขาวกับเจ้าแดงเคยแอบย่องไปขโมยขนมแก แกยังบอกจะมาขโมยขนมข้ากินหรือไง นึกว่าข้าไม่รู้หรือ ชะชะ เดี๋ยวข้าฟ้องท่านมาหาให้โบยสักคนละโหลเลย พอเจ้าแดงแกล้ง ดัดเสียงถามว่าจะให้โบยใคร แกก็ตอบว่าโบยไอ้ขาวกับไอ้แดงนะสิ แกตาบอดจริงหรือเปล่าหรือว่าแกล้ง ท่านพระครูสงสัยเมื่อฟังจากที่มหาบุญเล่า ตอนแรกผมก็สงสัยอยู่เหมือนกัน เจ้าแดงกับเจ้าขาวก็สงสัย ก็ทดลองสอบดูด้วยการให้เจ้าแดงเอามือโบก ไปโบกมาตรงหน้าแก ถ้าแกตาไม่บอดก็ต้องรู้ว่าเป็นมือใคร แต่นี่แกไม่รู้ ผมทดสอบหลายครั้ง แม่ชีเขียวก็ทดสอบ ได้ผลออกมาว่าตาแกบอดจริงๆ สงสัยแกจะได้เห็นหนอ อย่างที่คุยเสียกะมั่ง อีกเรื่องหนึ่งที่ประหลาดก็คือเวลามีโยมเข้ามาขอยืมหม้อในครัวไป เอาไปใช้ตอนมีงาน พอเข้าเอามาคืน แกก็ว่าฝาหม้อไม่ใช่ของวัด ให้หาฝาของมันมาคืน เขาบอกว่าไม่เป็นไรมันปิดกันพอดีก็ใช้ได้แล้ว แกก็ยืนยันว่าไม่ได้ เพราะมันผิดฝาผิดตัว แถมแกยังย้อนให้อีกว่า ถ้าเอาผัวเองไปเป็นผัวคนอื่นเอาผัวคนอื่นมาเป็นผัวเองอะ จะใช้ได้ไหม ทำเอาโยมคนนั้นต้องไปหาฝาหม้อมาคืนแกจนได้ พระมหาบุญรายงานเรื่องโยมออง สงสัยผมจะต้องไปทดสอบสักหน่อย ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้แหละท่านบอกพระลูกวัด พระมหาบุญจึงเดินไปยังโรงครัวกับท่านสมภาร ครั้นไปถึงท่านก็เห็นสตรีอายุประมาณ60นั่งเช็ดจานอยู่ จึงกระซิบถามพระลูกวัดว่า นั่นใช่ไหมที่ชื่อโยมออง คนนั้นแหละครับหลวงพ่อลองไปพิสูจน์หน่อยเถอะว่าแกตาบอดจริงหรือบอดปลอม ถ้าบอดจริงก็แสดงว่าแกได้เห็นหนออย่างที่แกคุย พระมหาบุญกระซิบกระซาบกับท่านสมภาร ถ้าเช่นนั้นท่านยืนดูอยู่ตรงนี้นะ ผมจะเข้าไปยืนใกล้ๆแก พูดจบ ท่านจึงใช้วิชาย่องเบา ที่เคยใช้เวลาที่ขโมยเงินยาย วิชานี้มีประโยชน์มาก ถึงบวชเป็นพระแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้ แต่จะไม่ต้องใช้มาขโมยเงินใครมิฉะนั้นจะเป็นอาบัติโทษ ท่านเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้ายายออง ฝ่ายนั้นมองไม่เห็นเพราะตาบอดสนิททั้งสองข้าง หากก็รู้ว่ามีคนมายืนอยู่ข้างหลัง เพราะได้กลิ่น กลิ่นที่มาสัมผัสฆานประสาทของหล่อนไม่ใช่กลิ่นของคฤหัสถ์ หากเป็นกลิ่นของผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหลวงพ่อวัดป่ามะม่วง ที่ใครๆล่ำลือกันว่าท่านขลังและศักดิ์สิทธิ์นัก หลวงพ่อเหรอจ๊ะ กลับจากธุดงค์ตั้งแต่เมื่อไร หล่อนทักทายพร้อมวางจานลง แล้วก็ก้มลงกราบ3 ครั้ง ท่านพระครูยังคงยืนนิ่งเพราะต้องการพิสูจน์ว่าสตรีนี้ตาบอดจริงหรือตาบอดปลอม นางสาวอองวัย60จึงพูดขึ้นอีกว่า ทำไมไม่พูดกับฉันล่ะ ฉันอุตส่าห์ดั้นด้นมาหา จะมาเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อสักหน่อย ฉันคุยอวดใครๆว่า จะให้ได้เห็นหนอเหมือนหลวงพ่อ หล่อนพูดอีก ท่านพระครูนึกขำที่หล่อนช่างปักจิตปักใจว่าจะได้เห็นหนอเหมือนท่าน จึงหัวเราะหึหึออกมา นางสาวออง ถามเสียงดุๆว่า หลวงพ่อขำอะไร หรือว่าขำที่ฉันพูด หลวงพ่ออย่าคิดดูถูกฉันนา คนอย่างฉันลงได้พูดอะไรแล้ว ก็ต้องทำให้ได้อย่างที่พูด ท่านพระครูเห็นว่า หากยืนนิ่งๆอยู่อย่างนี้คงไม่ดีแน่ จึงตัดสินใจพูดกับหล่อนว่า โยมออง แกรู้ได้ยังไงว่าเป็นข้า หรือว่าแกมองเห็น ฉันมองไม่เห็นหรอกจ้ะหลวงพ่อ ตาฉันบอดมาตั้งแต่อายุ14หล่อนบอกกล่าว เป็นอะไรถึงบอดล่ะ เล่าให้ฟังได้ไหม ได้สิจ๊ะ ถ้าหลวงพ่ออยากรู้ฉันก็จะเล่า นิมนต์หลวงพ่อนั่งก่อน นิมนต์ท่านมหาด้วย หล่อนพูดเหมือนกับว่า รู้ว่าพระครูไม่ได้มาองค์เดียว ทำไมแกรู้ว่าข้ามากับมหาบุญ ฉันได้กลิ่น คือคำตอบ จมูกแกดีขนาดนั้นเชียว ดีหรือไม่ดีฉันก็ไม่เคยพลาดสักครั้ง หล่อนถือโอกาสคุย เอาละเอาละ งั้นก็เล่าไปสิว่าทำไมแกถึงตาบอด ท่านมหาฟังด้วยกัน จะได้ช่วยกันเป็นพยานว่า โยมอองตาบอดจริงหรือปลอมกันแน่ บอดจริงๆจ้ะ ฉันจะโกหกหลวงพ่อไปทำไม โกหกพระโกหกเจ้าฉันกลัวตกนรก แต่พระบางองค์เขากลับไม่กลัวนะ โกหกญาติโยมหน้าตาเฉย แกตาบอดแล้วรู้ได้ยังไง ว่าท่านโกหกหน้าตาเฉย ท่านพระครูถามอย่างนึกสนุก ฉันก็รู้กันแล้วกันเอาเหอะ ไม่ใช่พระวัดนี้หรอกนะ หลวงพ่ออย่าร้อนตัวไปหน่อยเลย เอาละเอาละ แกอย่ามัวพูดมากไหนเล่าไปซิว่า ไปทำยังไงตาถึงได้บอด มันคงเป็นกรรมของฉันน่ะหลวงพ่อ คือว่าตอนฉันอายุ13แม่พาฉันไปทำงานที่บ้านนายอำเภอ งานอะไร งานบ้านจ้ะ แม่แกให้ฉันไปเป็นคนใช้ที่บ้านในอำเภอ พอฉันอายุ14ก็ตาบอด คือฉันเป็นตาแดง คุณนายในอำเภอเขาก็บอกฉันว่า ให้ไปเอายาหยอดตาที่โต๊ะเครื่องแป้งมาหยอดซะจะได้หาย ฉันก็ไปหยิบมาหยอดทั้งสองข้างเลย พอหยอดเสร็จก็แสบตามากแล้วก็มองไม่เห็น ก็ร้องบอกคุณนาย คุณนายมาดูก็ตกใจ ว่าดิฉันหยิบยาล้างเล็บ บอกว่าฉันหยิบยาล้างเล็บของเขาไปหยอด ยานั่นผสมน้ำกรดฉันก็เลยต้องเสียในตาทั้งสองข้างพร้อมๆกัน แล้วแกโกรธคุณนายเขาหรือเปล่า ท่านทดสอบคุณสมบัติทางใจ ของผู้หญิงอายุราว60ที่ตาบอดมาตั้งแต่อายุ14ไม่โกรธหรอกจ้ะ ฉันคิดว่ามันเป็นเวรกรรมของฉันเอง คุณนายเขาก็เสียใจที่เป็นต้นเหตุให้ฉันตาบอด เขาได้พาฉันไปรักษาหลายแห่ง แต่ก็ไม่หาย ในที่สุดเขาก็ส่งข่าวให้แม่ฉันมารับกลับไปอยู่บ้าน แล้วเขาก็ส่งเสียเงินทองให้แม่ฉันทุกเดือน กระทั่งฉันอายุ20เขาจึงเลิกส่ง ฉันก็อยู่กับแม่ ทั้งสองคนจนกระทั่งแม่ตาย ฉันจึงมาขอพึ่งใบบุญหลวงพ่อ ขอให้ฉันอยู่วัดนี้นะจ๊ะ ฉันจะดูแลครัวให้ ถึงฉันตาบอด แต่ก็ดูแลข้าวของเครื่องใช้ได้ จะไม่ให้อะไรหายไปแม้แต่อย่างเดียว เอาเถอะข้าอนุญาต แล้วแกจวนได้ เห็นหนอหรือยังล่ะ ยังหรอกจ้ะ ฉันอธิษฐานจิตไว้ว่า ขอให้ฉันได้วันสุดท้ายที่ยังมีลมหายใจ อ้าว ถ้าได้แล้วตายจะมีประโยชน์อะไรล่ะ มีสิจ้าหลวงพ่อ ก็ชาติหน้า ฉันจะได้ไม่ต้องตาบอดไงล่ะ เอาละเอาละ งั้นก็ขอให้สมความปรารถนาก็แล้วกัน ขาดเหลืออะไรก็บอก ข้าไปละ มาถึงยังไม่ทันได้พัก แล้วท่านก็ชวนพระมหาบุญกลับไปยังกุฏิ เมื่อขึ้นไปชั้นบนของกุฏิ ท่านไปดูนารีผลที่อยู่ในพาน ก็เห็นว่าอยู่เรียบร้อยดี จึงทักทายด้วยการถามว่า หลวงพ่อไม่อยู่2 เดือน ไปซุกซนที่ไหนบ้างหรือเปล่าล่ะ สาวน้อยแรกรุ่นดารุณี2 คนปรากฏกายขึ้น สวมใส่ชุด ปัญจวีแบบอินเดียทางเหนือ นั่งหมอบอยู่เบื้องหน้าท่านพระครู มือทั้งสองประคองอัญชลีพูดพร้อมกันว่า เราสองคนไม่ได้ไปซุกซนที่ไหน เพราะต้องการจะรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับหลวงพ่ออย่างเคร่งครัดเจ้าค่ะ ดีมาก แบบนี้ถึงจะอยู่ด้วยกันยืด แต่ทำไมวันนี้แต่งตัวแปลกๆ เหมือนแขกอินเดีย หรือว่าเบื่อชุดไทยแล้ว ไม่ได้เบื่อเจ้าค่ะ พวกเราจะแต่งตัวตามสิ่งแวดล้อม อยู่ที่ไหนก็จะแต่งแบบเดียวกับคนที่นั่น แต่เรากำลังจะกราบเรียนหลวงพ่อว่า จะขอกลับไปเยี่ยมบ้านที่ป่าหิมพานต์สัก7 วันเจ้าค่ะ ไปแค่7 วันเท่านั้นเองหรือ จะไปนานกว่านั้นก็ได้นะ หลวงพ่ออนุญาต แค่7 วันที่นั่นเท่ากับ7 ปีของที่นี่นะเจ้าค่ะ อย่างนั้นหรอกหรือ ถ้าอย่างนั้นก็ไปวันเดียวก็พอ ต้องไป7 วันเจ้าค่ะ อีก7 ปีพบกันใหม่นะเจ้าค่ะ หลวงพ่อเก็บร่างพวกเราไว้ให้ดี และพบกันใหม่ในวัฏจักรชีวิต ขอกราบลาเจ้าค่ะ กราบอย่างสวยงาม3 ครั้ง แล้วหายวับไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป หลวงพ่อยังไม่ได้เข้าใจเรื่องที่เธอพูด ที่ว่าพบกันใหม่ในวัฏจักรชีวิตน่ะหมายความว่าอย่างไร มีเสียงตอบชัดเจนว่า และหลวงพ่อจะรู้เองเจ้าค่ะ ลาก่อน ท่านพระครู รู้ว่าสองนารีพากันไปแล้ว จึงเก็บพานบรรจุทารกเหี่ยวๆคู่นั้นไว้ในตู้อย่างมิดชิด เลิกเรียนแล้วนายแดงกับนายขาว ก็ทะเลทลายแชร์เชือนไปยิงนกตกปลา กับเพื่อนๆที่เกเรเหมือนกับตน แม้จะเคยถูกพระมหาบุญเคี่ยนจนหลังลาย แต่ยังไม่เข็ดหลาบ จนคนเคี่ยนรู้สึกอ่อนใจ ได้แต่นับวันนับคืนรอให้หลวงพ่อท่านมาปราบเจ้าฝาแฝดจอมเกเรคู่นี้ สองหนุ่มน้อยกลับถึงวัดตอนพลบค่ำ เห็นไฟกุฏิชั้นบนเปิดก็รู้ว่า หลวงพ่อกลับมาแล้ว ทั้งดีใจทั้งหวาดกลัวระคนกัน ป่านนี้หลวงน้าคงเล่าพฤติกรรมของพวกตนให้กับหลวงพ่อฟังหมดสิ้นแล้ว จะถูกเคี่ยนไหมเนี่ย นายแดงพูดขึ้น ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเถอะ น้องชายพูดปรงๆ เมื่อขึ้นไปชั้นบนท่านพระครูเพียงแต่พูดว่า ตอนข้าอายุเท่าพวกเอง ข้าเกเรกว่านี้หลายเท่า พวกเองเทียบไม่ติดหรอก อย่าลืมว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า แต่ไม่มีอะไรเหนือกฎแห่งกรรม เองสองคนเดินกฎแห่งกรรมเล่นงานแน่ ถ้าไม่เร่งสร้างความดี เอาไปคิดเป็นการบ้านนะ เอาละ ลงไปได้แล้ว ข้าจะทำงาน